สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับบ่าวหนองคายครับ กับช่องสานฝันกับหนุ่มบ้านนาครับผม มื้อนี้บ่าวหนองคายก็สิพาไปกดเงิน YouTube ครับ มาเซอร์ไพรส์ผบ.ครับมื้อนี้หลายเดือนแล้วครับ ที่บ่าวหนองคายผ่านกฎ YouTube นะครับเนาะผ่านกฎ YouTube มาแล้วก็ยังบ่ทันได้กดเงินเทื่อเดี๋ยวบ่าวหนองคายสิพาไปกดว่ายอดรวมๆแล้วได้จักบาทนะครับเนาะแล้วเงินที่ใช้ไป <laughs> กะเดี๋ยวผบ.เพิ่นสิตัดนะครับ ว่าสิเหลือจักบาทนะครับเนาะแต่ว่าเดี๋ยวบ่าวหนองคายสิพาไปเบิ่งว่าได้กี่บาทครับบ่าวหนองคายสิกดออกมาเบิดเลยครับ ว่าได้กี่บาทนะครับเนาะพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ว่าเฮ็ด YouTube ได้เงินจริงบ่เฮ็ด YouTube ได้เท่าใดนะครับ เดี๋ยวบ่าวหนองคายสิพาไปเบิ่งครับ ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวบ่าวหนองคายสิไปเบิ่งยอดว่าได้จักบาทบ่าวหนองคายจะกดออกมาเบิดเลยนะครับ มาเซอร์ไพรส์ผบ.ครับมื้อนี้ แล้วก็สิไปย่างเบิ่งตลาดเบิ่งกับข้าวพร้อมครับ เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปนี้ว่าสิเป็นแนวใดนะครับเนาะกะหนึ่งก็เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนครับ ที่คิดสิเฮ็ดช่อง YouTube ก็ตั้งใจครับเฮ็ดครับเฮ็ดไปเรื่อยๆครับคลิปครับ แต่ว่าช่วงนี้ผมบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเลยครับผมสิพาไปเบิ่งครับว่าผมสิได้เงินจักบาทนะครับเนาะ ไปกดเงินครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ไปครับ เอาละครับพี่น้องวันนี้บ่าวหนองคายก็มาฮอดตู้แล้วครับกำลังหาบัตรเติมเงินบัตร ATM อยู่ครับพี่น้องบัตร ATM ได้แล้วพี่น้องกดเงินครับ เดี๋ยวเบิ่งครับว่าสิได้จักบาทครับเนาะได้แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันอยู่ห้องครับ ตอนนี้ได้เงินแล้วครับผม รอบัตรครับ ตอนนี้ครับได้เงินแล้วครับพี่น้อง เงิน YouTube ครับ เดี๋ยวบ่าวหนองคายสิพาไปย่างตลาดต่อครับ ไปครับพี่น้อง เอาแล้วพี่น้องฮอดห้องแล้วครับ ได้กับข้าวมาส้มตำ กินส้มตำมันมากินส้มตำผมก็เลยซื้อแต่ผักส้มตำมานะครับกับข้าวอยู่ตลาดบ้านผมมันบ่ค่อยหลายนะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้หยังมาหลายครับมื้อนี้ ก็ ไปกดเงินพอดีเห็นเขาขายลอตเตอรี่วันนี้พี่น้อง ซื้อลอตเตอรี่มาอีก นี่ครับเงิน YouTube เงิน YouTube ประมาณ 4 เดือนครับพี่น้อง 4 เดือน ประมาณ 4 เดือนนี่เงิน YouTube ลอตเตอรี่พร้อมวัยรุ่นไงยามมื้อแลงครับบ่ได้จักบาทนะครับเนาะผมเอาเซอร์ไพรส์เพิ่นเนาะ เดี๋ยวรอเพิ่นมานับว่าได้จักบาทแต่ว่าผมกดมา บ่เบิดดอกพี่น้องเหลือเศษอยู่บ่จักร้อยครับก็เลยกดมา นี่ครับกดมาให้เซอร์ไพรส์เพิ่นนะครับเนาะ แต่ว่าเงินส่วนนี้ก็คือว่าล่ะ กะสิได้แบ่งไปเป็นหลายส่วนอยู่พี่น้องแต่ว่าเอามาเซอร์ไพรส์เพิ่นก่อนนะครับเนาะ เซอร์ไพรส์เพิ่นก่อนแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่มาอีกพี่น้อง ซื้อลอตเตอรี่มา บ่รู้ว่าสิได้ลุ้น อิหยังปานใดนะพี่น้องแต่ว่า ให้ลุ้นพี่น้องได้ลุ้นนำแท้เดี๋ยว นี่ครับ12 ล้านครับ4ใบพี่น้อง ถ้าถึงนี่ก็ โอเคเลยจังลุ้นกันนะพี่น้องนี่ ลุ้นกันว่ามันตัวเลขตัวใดนะครับเนาะนี่บ่าวหนองคายกะ ใช้จักรยานในการรับชมนะครับเนาะ นี่ครับ4ใบครับผม ครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมจะใส่กล่องแล้วก็ เอาไว้ยื่นให้เพิ่นนะครับตอนเพิ่นเลิกงานมา เดี๋ยวรอว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิดีใจบ่นะครับเนาะ กับข้าวก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง <laughs> ก็บ้านหนองคายก็ได้แต่นี่ครับ ขนมจีนกับบักเขือครับผมกับพริกส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยกินข้าวหลายก็ข้าวเหนียว2ห่อ พอแล้ว นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า บ่าวคายสิเซอร์ไพรส์เพิ่นแนวใดนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหนองคายขอแพ็คก่อนแป๊บนึงครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับพี่น้องเสร็จแล้ว เสร็จแล้วพี่น้องเดี๋ยวเซอร์ไพรส์เพิ่น บ่รู้ว่า นี่ครับบ่าวหนองคาย อันนี้กล้องนี้เป็นกล้องเก่านะครับเนาะบ่ได้ซื้อ กล้องเก่าตั้งแต่ ด้นแล้วตั้งแต่บ่าวหนองคายอยู่อิสราเอลซื้อของขวัญวันเกิดให้เพิ่น ก็เลยเพิ่นเลยเก็บกล้องไว้บ่าวหนองคายก็ใส่กล้องนี้คือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ว่าเพิ่นสิดีใจบ่นะครับเนาะ ว่า บ่าวหนองคายไปกดเงิน YouTube เพิ่นบ่ฮู้ดอก ว่าบ่าวหนองคายไปกดเงิน YouTube นะครับเนาะเดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์เพิ่น ว่าสิได้ส่ำใดครับผม เพราะว่าเงิน YouTube ก็ประมาณ4เดือนครับผมเดือนที่5บ่ทันออกนะครับเนาะ เดือนที่5บ่ทันออกครับ เงินเดือนจะออกตัดทุกวันที่12นะครับเงินเดือนตัดทุกวันที่12แต่ออกวันที่22นะครับเงินเดือนของ YouTube นะครับ นี่บ่าวหนองคายก็รับมาประมาณ4เดือนแล้วก็เลย เอา ก็4เดือนบ่เต็มนะครับเพราะว่า บ่าวหนองคายเริ่มได้รับ3เดือน3เดือนเต็มกับอีก3วันครับผม3เดือนเต็มกับอีก3วันครับจะไปเบิ่งว่าบ่าวหนองคายสิได้หลายส่ำใดครับ3เดือนเต็มกับอีก3วันครับผม นี่คือยอดเงิน เดือนนี้ได้รับหลายมากที่สุดนะครับเนาะ มีเดือนนี้ได้รับมากหลายมากที่สุดก็ FC อะซอยกันเบิ่งซอยกันติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ ก็คิดว่าน่าจะถ้าถึง 10,000 ผู้ติดตามนะครับก็อาจ สิ มีของขวัญชิ้นใหญ่ๆเอาไปมอบให้แม่นะครับเนาะ ก็คือบ่าวหนองคายก็คิดไว้แล้วล่ะครับเพราะว่า ประมาณอีก อาทิตย์หรือ2อาทิตย์ก็จะได้กลับบ้านแล้วก็เลยก็มีของขวัญไปมอบให้แม่ที่เขาแต่ว่าเงินก้อนนี้ขอเซอร์ไพรส์ผบ.ก่อนนะครับเนาะ ก็คิดว่าน่าสิเป็นประมาณอาทิตย์หน้าบ่าวหนองคายน่าสิได้กลับบ้านเนี่ย เงิน YouTube ครับผม ก้อนแรกก้อนใหญ่ๆเลยพี่น้อง เป็นก้อนใหญ่ใหญ่มากเลยครับเงินก้อนนี้ก็ สิแบ่งไปทำบุญพร้อมนะครับเนาะไปแบ่งไปทำบุญแล้วก็ มีพี่ๆ FC ก็บริจาคมาสมทบทุนก็ ร่วมบุญมาประมาณ น่าจะประมาณเกือบ 2,000 หรือ 2,000 กว่าเนี่ยนะครับบ่าวหนองคายก็บ่ทันได้เช็คนะครับเนาะแต่บ่าวหนองคายก็สิเบิกมาแล้วก็ไปทำบุญนะครับเนาะ เพราะว่า ต้องเอาเงินก็บ่าวหนองคายก็เอาเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญนะครับก็ร่วมกับพี่ๆ FC ที่โอนมาให้ครับคนละนิดคนละน้อยคนละบาง มีคนละ300 200คนละ100คนละ500 กะคนละพันก็มีสิพี่น้องกะ ร่วมกันกะสิได้หลายอยู่พี่น้องแล้วก็มีหมู่นำหมู่ที่เคยเฮ็ดงานนำกันเมื่อก่อนกะเขาก็ ออกซอยผู้ละ 3-4 พันสิร่วมกันกะสิได้หลายครับพี่น้องแล้วก็จะไปซื้อของ กะไปบริจาคนะครับเนาะเพราะว่า ก็อยากเฮ็ดบุญนะครับผมมีบ่หลายแต่ก็อยากเฮ็ดครับ แต่ว่าเงินก้อนนี้ก็สิแบ่งไปเป็นหลายส่วนอยู่พี่น้องแต่ว่าก็เอาเซอร์ไพรส์เพิ่นก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวติดตามมาตอนแรกบ่าวหนองคายก็สิแบบแอบๆนะครับนะเซอร์ไพรส์เพิ่น นะครับเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้รู้นะครับนี่ครับบ่าวหนองคายก็สิเซอร์ไพรส์ น่ารักน่ารักในจังหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวไว้พี่น้องไว้ติดตามเบิ่งว่าบ่าวหนองคายสิเซอร์ไพรส์แนวใดนะครับเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนแรกครับ ครับผมวันนี้ผบ.เพิ่นก็นั่งเฮ็ดงานนะครับเดี๋ยวบ่าวหนองคายสิเอาของมาเซอร์ไพรส์เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นบ่ทันรู้นะครับว่าในนี้มีหยังครับกำลังนั่งเฮ็ดงานยุ่งนำโทรศัพท์เพิ่นอยู่ครับเดี๋ยวบ่าวหนองคายสิมาให้เพิ่นเบิ่งนะครับเนาะว่ามีหยังครับผม ไปเบิ่งเพิ่นครับทำอะไรอยู่ครับแม่
จะสมัครเฟซ ที่แบบว่ามันดูดไอ้เนี่ยออกมา
เอานี่มีของให้นี่
อะไรอ่ะ
นี่
โอ้
ของชิ้นใหญ่นะเนี่ย เต็มกล่องเลยอ่ะโอ้โห ลุ้น2ชั้นแล้ว
ดูดู
โอ้โหมีลอตเตอรี่ให้ด้วย <laughs> ไม่ใช่ลอตเตอรี่รางวัลเงินล้านเหรอแม่คะ โอ้โหเงินเป็นฟ่อนๆเลย
พ่อไปเอาเงินมาจากไหน
นี่ครับเงินเดือน YouTube 4 เดือน
ให้แม่เหรอ
ไม่เซอร์ไพรส์เฉยเอาเก็บไว้ทำบุญ
อ๋อนึกว่าให้แม่
ไม่เก็บไว้ทำบุญ ในลอตเตอรี่เอาโชว์หน่อยสิคะ มีเลขอะไร
เลขเพื่อนเปล่า
ไม่เคลื่อนอย่าไปบอกให้โชว์เฉยๆแต่ว่าอย่าบอก โอ้พี่น้องเบิ่งครับลอตเตอรี่ นี่ครับ
ลอตเตอรี่ไม่ให้เปล่า
ลอตเตอรี่นี่ให้นะครับ
อันนี้ก็ให้ใช่ไหม
นี่เอาไปไว้ทำบุญครับ กี่บาทกี่บาทอันนี้4 เดือนเนี่ย เอ้ยเพิ่นยิ้มแป้นเลยพี่น้องว่าเสียเงินให้เพิ่นบ่แม่นครับเสื้อไผ่เสียเงินไว้เฮ็ดบุญครับพี่น้อง โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
20
20 บาท
20 บาท
โอ้โห
ไหนแนะนำใหม่
เรื่องผบ.ครับ นี่สำหรับผบ.นี่ขี้เหนียวนี่อันดับหนึ่งเลยพี่น้อง เงินออกมือยากอยู่ครับ เบย
18ใบ
ฮะ
18ใบ
คือมีเหลือ18เมื่อกี้20
ให้ใช่ไหม
อันนี้ไว้ทำบุญครับไอ้4ใบนั่นให้ไว้ไอ้ลุ้นครับลุ้นด้วยกัน ว่าจะได้ไปต่อหรือพอซ้ำนี่ เอาพีดูหน่อยจะได้ถ่ายรูป
อะไรพี่
แบงเงินออกนะ ก็ถือลอตเตอรี่ข้างหนึ่ง ให้พี่น้องมันเบิ่งเนี่ย4 เดือน ทุกเดือนละ5,000พี่น้องใน4 เดือน นี่ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มสวยๆหน่อย โอ้ยยิ้มมาสวยเลยพอบอกไหม ก้มหน้าก้มตาหลอกลวงประชาชนนี่ดิเด้อ เอา5 4 3สวยๆหน่อย มองกล้องเมีย5 4 3ครับพี่น้อง เอาละครับนี่ครับมาสอบ4 เดือนทางการเฮ็ด YouTube มานะครับ
อันนี้เก็บใส่กระเป๋าได้ใช่ไหม
เอาไว้ไอเฮ็ดบุญ ได้ครับใส่กระเป๋านี่นะครับเพิ่นก็มีลอตเตอรี่มาบอกเอาสู้ลอตเตอรี่ให้เบิ่งชัดๆเนี่ย เอาเงินเก็บไว้ นี่ครับ โอ้โห เนี่ยความฝันของทุกคนครับพี่น้องนี่แหละครับ ครับ
เราจะรวยไปด้วยกัน
นี่เราจะรวยไปด้วยกันครับ นี่แหละพอบอนี่ครับมาเซอร์ไพรส์นะครับเนาะ หลังจากเพิ่น เลิกงานเลิกการเพิ่นก็นั่งเฮ็ดโทรศัพท์เฮ็ดขายของขายหยังเพิ่นนะครับเนาะ นี่ครับสิล่ำลาพี่น้องไปพอบอล่ำลาไปก่อนมื้อนี้ ฝากกดติดตามเนี่ย
บ๊ายบายฝากกดติดตามเพจบ่าวหนองคายเลยนะคะ
YouTube ไหมครับ สานฝันไหม
สานฝันกับหนุ่มบ้านนาค่ะ
กดเป็นกำลังใจให้น้ำนะครับ กะมื้อนี้กะบ่มีคลิปหยังหลายครับผมกะมาเซอร์ไพรส์เงิน YouTube 4 เดือนนะครับเนาะกะสิขอลำลาไปส่ำนี้ครับ ร่ำรวยสุขสุขคนครับโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ